ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เราวันขอย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้วที่วันพูดไว้ Facebook คือคนชอบอ่าน เขาจะไม่ชอบดูคลิป กลุ่ม YouTube คือกลุ่มคนชอบดูแล้วไม่ชอบอ่าน คือดูแล้วจบ ดูแล้วเข้าใจนะคะ ซึ่งในโลกนี้กลุ่มคนชอบดูน่ะจะมีมากกว่ากลุ่มคนชอบอ่าน มันก็จะมีการทำการวิจัยแล้วว่ามนุษย์ของเราเนี่ยอ่านหนังสือน้อยลง เพราะฉะนั้นกลุ่มคนกลุ่มเป้าหมายที่ใช้ Facebook ก็เลยน้อยลงค่ะ แล้วกลุ่มคนที่ใช้ YouTube ก็เลยมากขึ้น เมื่อสามปีที่แล้ว YouTube ติดก่อนที่จะถึงสามปีนั้นนะคะ YouTube ติดอันดับหนึ่งของแพลตฟอร์มที่คนใช้อินเทอร์เน็ตใช้มากที่สุดนะคะ ก็คือ YouTube ทีนี้มันไม่ใช่ละ เมื่อเมื่อ Facebook เขาเรียกว่าอะไร เขามีส่วนแบ่งทางการตลาดน้อยกว่า เขาก็จะพัฒนาตัวเองขึ้น ทุกคนเห็นการพัฒนาของ Facebook ไหม มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยนะคะ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลามากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากได้กลุ่มคนที่ดู YouTube ให้มาดู Facebook ได้ด้วยนะคะ Facebook ก็เริ่มจากการมีสตอรี่เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แล้วก็เริ่มจากการมีไลฟ์สดให้มีการขายของได้ ก็คือในใน YouTube เมื่อสามปีที่แล้ว ห้ามทำช่อง YouTube เพื่อการพาณิชย์ คำว่าห้ามทำช่อง YouTube เพื่อการพาณิชย์ก็คือห้ามทำคลิป YouTube เพื่อขายของนั่นเอง อันนั้นเมื่อสามปีที่แล้วนะคะทุกคน แต่ Facebook คือคนตกงานเยอะหลังจากภาวะเศรษฐกิจและก็โควิดมา คนตกงานเยอะ แล้วสิ่งที่คนทำได้เมื่อเขาอยู่บ้านเฉยๆ ก็คือไลฟ์สดขายของ อาชีพค้าขายเป็นอาชีพที่ลงทุนได้ตามงบประมาณของตัวเอง ใครมีงบสองร้อยก็ขายสองร้อย ใครมีงบห้าร้อยก็ขายห้าร้อย ใครมีงบหลักล้านก็ขายกระเป๋าแบรนด์เนม เราก็จะเห็นว่ามีคนใช้ Facebook เยอะขึ้น เพราะเขาทำคลิปได้ด้วย แล้วเขาก็ขายได้ด้วย กลุ่มคนที่ทำคลิปและดูคลิปใน YouTube ก็จะหันมาดู Facebook ณ วันนี้ท้ายปี สองพันยี่สิบสอง กลุ่มคนใช้ Facebook กับ YouTube วันเรียกว่าพอๆกัน เท่ากันเลย จี้กันมาเลย เมื่อก่อน Face เอ่อ เมื่อก่อน YouTube อยู่สูงกว่า Facebook มาก ทุกวันนี้จี้กันมาแบบเนี้ยนะคะ เรียกว่าขับเคี่ยวกันมาไม่มีใครชนะใคร แล้วตอนนี้นะคะ เราวันขอเรียกว่า YouTube เอ่อ Facebook อะชนะ YouTube เพราะฉะนั้น YouTube เขาจะต้องปรับปรุงตัวเองค่ะ เมื่อเขาจำเป็นจะต้องปรับปรุงตัวเอง สิ่งที่ YouTube แพ้ Facebook นะคะ ก็คือ หนึ่ง Facebook มีสติกเกอร์วิบวับ มีเอฟเฟกต์ มี อีโมจิให้เราใช้เวลาที่เราตัดต่อคลิป แต่ YouTube ยังไม่มีค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เวลาเราทำ YouTube วันโหหงุดหงุดหงิดอะหงุดหงิดเข้า YouTube ในมือถือไม่ได้ เดี๋ยววันขอเช็คก่อนว่ามันเข้าให้ดูได้ไหม ประชาชนส่วนใหญ่นะคะ เขาจะดู YouTube ผ่านมือถือและก็คอมพิวเตอร์ คนส่วนใหญ่จะดูผ่านมือถือ นั่นก็คือมือถือมันติดตัวเราไปไปได้ทุกที่นะคะ อ้อ อันนี้ไม่มี YouTube ยากเลย วันกดให้ทุกคนดูไม่ได้ว่า <laughs> ทุกคนจินตนาการตามวันไปนะคะ สวัสดีค่ะ ไอวีระ ตอนนี้นะคะ เวลาที่เราเข้าไปที่หน้า YouTube ของเรา แล้วมันจะมีเครื่องหมายบวกตรงเนี้ย เครื่องหมายบวกที่วันทำให้ดูเนี่ยนะคะเอ่อมันเรียกว่ามันมี option และฟังก์ชัน รู้สึกว่ามันจะมีรูปอยู่ เดี๋ยวปะเรากลับไปที่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ รู้สึกว่ามันจะมีรูปอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งต้นตอง ไปหาวิธีเข้าแอป YouTube มาด้วย ด่วน พี่รออยู่ เดี๋ยวนะ แล้วเราก็จะไปที่กลุ่ม โอเค อืม เดี๋ยวนะคะ ยากเลยอ่ะวันนี้ ยากจริงๆค่ะ พอ พอมันเข้ามือถือไม่ได้ เนี่ยเราจะเจอหน้านี้ ทุกคนดูนะคะ เมื่อเราเจอหน้านี้ เมื่อก่อนนะ